ก็สวัสดีครับผมพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับทีมงานน็อตบ้านนานะครับผม เจาะบ่อบาดาลพร้อมติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ก็ อยู่ที่อำเภอวังทองนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ทีม งานรถเจาะนะครับ ก็ปฏิบัติการนะครับเจาะเสร็จแล้วก็ทีมติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็ มาติดตั้งทันควรเลยนะครับผมนี่ครับ ทีมงานมาตรฐานนะครับผมครบจบที่เดียวนะครับทั้งเจาะบ่อแล้วก็ติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ อยู่บนภูเขาสูงนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับผม ต้องการใช้ พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับดึงน้ำมาใช้จ่ายในแต่ละวันนะครับหรือว่ามีไฟฟ้าก็สามารถติดตั้งได้นะครับเราก็จะประหยัด ต้นทุนนะครับผมในการ ปั่นน้ำในแต่ละวันนะครับผมไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับใช้พลังงานแสงแดดนะครับผมวันนี้แดดก็ไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่น้ำก็ไหลคงที่นะครับผมเราเจาะเป็นบ่อสเปคนะครับผมหกคูณสี่นะครับแล้วก็หย่อนปั๊มนะครับผม ปั๊มสามแรงนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ ดี ซี นะครับใช้ทั้งหมดด้วยกันแปดแผงด้วยกันนะครับแผง mono half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวปั๊มนะครับ head ตัวนี้สูงมากนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับสามารถส่งไกลนะครับดูดลึกได้นะครับผมแนวดิ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับแล้วก็ส่งแนวราบนะครับระยะ ห้าร้อยเมตรนะครับผมไปได้สบายนะครับท่อน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับตอนนี้ที่ ไหลอยู่นะครับผมเต็มท่อเลยนะครับเราหย่อนปั๊มไปที่เก้าสิบสองเมตรนะครับผม เจาะเจอตาน้ำตาแรกนะครับอยู่ที่เก้า แปดสิบสี่เมตรนะครับ นี่ครับน้ำไม่หนุนตัวนะครับผมก็เลยหย่อนเผื่อน้ำไปเลยนะครับผม ไหลคงที่นะครับ นี่ครับทีมงานของเราพร้อมเลยนะครับผมมา ปั่นกับหมอลำนะครับผมคณะใหญ่เลยนะครับผมมารถสี่คันนะครับ บางท่านก็ ทำไมเจาะน้ำบาดาลนะครับทำไมติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับหลุมราคาสูงจังนะครับผมก็ตามวัสดุอุปกรณ์นะครับผมที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ นี่ครับค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะครับผมในเขตพื้นที่ที่หาน้ำยาก แล้วก็เป็นบางเขตนะครับราคาไม่สูงนะครับผมก็อยู่ที่พื้นที่นะครับส่วน ลูกค้านะครับก็เข้าใจนะครับก็จ้างทีมงานเรามานะครับเราก็มาบริการเต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็เป็นพื้นที่โซนที่หาน้ำบาดาลค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าบริเวณนี้เคยเจาะมาแล้วนะครับ หลายรูนะครับมีทั้งออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมไม่ออกก็เยอะนะครับ ออกก็น้อยนะครับผมเดี๋ยวมาถามทาง ลูกค้าที่ อยู่พื้นที่กันเลยนะครับผมว่าจริงหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับผมป๋าอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมติดต่อจองคิวไปนานไหมครับป๋า
ครับ ประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันนะครับได้เลยนะครับผม เป็นไงครับเห็นน้ำอย่างที่ภูมิใจไหมอย่างที่อย่างที่คิดไว้ไหม
ภูมิใจมากครับผมผมเป็นบ่อแรกเลยที่ว่าได้น้ำนิ้วครึ่งอะครับ นอกจากนั้นเขาเจาะกันนิ้วนิ้วนึงก็ยังออกน้อยของผมอีกครับ
<laughs> ครับไม่คิดไม่ฝัน
ทีนี้เรา ทีนี้เราไม่ได้ไม่ใช่ยกยอหรือสรรเสริญเขามันเป็นความจริงของเขาเลยนะครับความสามารถของเขาด้วย นะครับ
แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับการหาน้ำนะครับ
ครับ
เราเจาะรูแรกรูเดียวโดนเลยนะครับผม
โดนเลยโดนเลย
พื้นที่ป๋ามีอยู่กี่ไร่ครับ
ก็อันนี้ประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่นะครับเนื้อที่หาน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ
ยะ
เรามาเจาะจุดนี้นะครับผมบริเวณใกล้เคียงนะครับนี่ครับตรงถนนตรงต้น มะม่วงนะครับมีบ่อบาดาลอยู่สามลูกนะครับที่ไม่ได้น้ำนะครับ แต่เราเลือกเจาะใกล้กับเขาเลยนะครับผมเราได้น้ำเฉยเลย
ดีด้วยดีด้วยไม่ใช่เฉย
<laughs> ครับได้น้ำดี
แต่ดีด้วยผมพอใจมากเลยครับ
ได้น้ำนิ้วครึ่งนะครับผม
คุ้ม คุ้มค่ากับการลงทุนการเสียตังค์ไปแล้วผมพอใจครับ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณช่างน็อตมากเลยนะครับ
<laughs> สำหรับบ่อนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นบ่อแรกนะครับในหมู่บ้าน
ในบริเวณนี้บ่อแรกเลยผมได้นิ้วครึ่ง
นะครับ อยู่บ้านเขาเรียกบ้านอะไรครับ
เนินบุผา
เนินบุปผานะครับ
ตำบลตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
อยู่บนภูเขาเลยนะครับสูงมากนะครับไม่คิดว่า
บนภูเขา สูงพอ
น้ำบาดาลจะมีนะครับแล้วก็ดี ก็เป็นบางจุดเนาะป่าเนาะ
เป็นบางจุดครับ
ครับ ส่วนโซลาร์เซลล์นะครับก็แนะนำนะครับไม่ให้ติดตั้ง ไว้ใกล้ตัวร่มไม้นะครับผม นี่ครับลูกค้าตัดไม้ออกให้นะครับผมไม่แนะนำนะครับให้ติดตั้ง บริเวณ ใกล้ร่มหรือว่าเงานะครับไม่ให้บังเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านสำหรับ การขุดเจาะบ่อนี้นะครับพร้อมกับติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับคะแนนเต็มสิบป๋าให้เท่าไหร่ครับผม
เอาไปสิบเลยครับ
สิบเต็มเลยเนาะสิบเอ็ดได้ไหม
สิบเลยเลย เอาสิบเอ็ดก็ได้ครับ
สิบเอ็ดอ่ะ <laughs> ขอสิบเอ็ดเลย <laughs> ก็วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมารับชมนะครับทีมงานโซลาร์เซลล์แล้วก็ทีมงานเจาะบ่อบาดาลนะครับนี่ครับรถ รถแบบเป็นคณะเลยนะครับผม มาแบบเป็นทีมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลยนะครับไปโซนภาคอีสานแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับระยองชลบุรีแล้วก็จันทบุรีนะครับสระแก้ว นะครับผมเราจะเดินทางวันนี้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี นะครับ เอ่อที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับผมก็สามารถโทรมาจองคิวได้นะครับหรือว่าเราอยู่ใกล้นะครับเราก็จะลัดคิวให้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับวันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับรับประกันผลงานสองปีเต็มนะครับ การันตีนะครับผมเจาะไม่เจอน้ำไม่โดนน้ำไม่คิดเงินนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับสเปคบ่อก็จะเป็นบ่อหกคูณสี่มาตรฐานเท่านั้นนะครับผมความหนาของท่อก็ แปดจุดห้า ขึ้นไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดูโซลาร์เซลล์หน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น mono half cell นะครับหลังใสรับแสงสองด้านนะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นี่ครับรูปทรงก็ออกแบบตามพื้นที่นะครับผมแนวยาวนะครับกระกระทัดรัดสวยงามนะครับความสูงก็อยู่ที่สองเมตรนะครับ สามารถทำความสะอาดแผงได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต่ำมากไม่สูงมากนะครับกำลังพอดีนะครับด้านล่างก็ปรับแต่งสามารถ เป็นร่มเงาได้นะครับผม นี่ครับส่วนชุด control ด้านในก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับแฮนดูโลนะครับผม สองพันสองร้อย ดี ซี นะครับสามแรงนี่ครับมีเซตระบบกันฟ้าผ่ามีเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับผม ตู้เหล็กกันฝนนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ขอ อนุญาตนะครับลา เอฟ ซี นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับทุกท่านนะครับผมที่สนใจ ก็โทรมาได้นะครับคิวอาจจะไม่ได้ เลยนะครับอาจจะรอหน่อยนะครับแต่ว่าไปแน่นอนนะครับโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>